สวัสดียามเช้าครับ อยู่กับช่องลุงวีบ้านไร่ริมบึงครับ วันนี้จะพามาให้อาหารปลาดุกครับ สงสัยจะหิวแย่เลยเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูกินจอกเกือบหมดแล้วเนี่ย อาหารก็ให้อยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับนี่ดูนี่กินจอก เกือบหมดเลยวานนี้ใส่ไปตั้งเยอะ ใบจอกฉีกขาดหมดเลย พากันกินจอก แต่โอ่งนี้ไม่กิน โอ่งนี้ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวเรามาให้อาหารกัน ใช่จะหิวแย่ละ อ้าว โอ้ แย่งกันดีดกัน ทุกคน โอ่งนี้รู้สึกจะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่ สังเกตได้จากการไม่กิน จอก ใบจอก ปกติ แต่มาดูโอ่งนี้นะครับ ใบจอกมุ่นหมดเลย ก็ไม่กินเท่าไหร่นะ แต่ทำไมกิน ใบจอกซะขาดหมดเลย เนี่ยให้อาหารก็ไม่กินเท่าไหร่ ก็ไม่กิน ไม่เท่าไหร่ แปลกดีแฮะ เอาไม่กินก็กินใบจอก กินผักตบชวาไปแล้วกัน นะ สักหน่อย ใครจะไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ละ ต้องเดี๋ยวกลางวันแดดร้อนๆค่อยมาให้อีกทีนึงตอนเช้าสงสัยมันเช้าไป เดี๋ยวมาเอามาให้กลางวันดีกว่า มาให้อาหารปลาในสระกัน